หากผู้คนคิดว่าเป้าหมายของตัวเองมันสำคัญกว่าเป้าหมายของคนอื่นแล้ว โอกาสที่พวกเราเนี่ยจะเชื่อใจก็จะลดน้อยถอยลง ผมจะทำงานให้พี่ทำไมอ่ะ พี่เสาะหาผลประโยชน์ส่วนตนของตัวเอง คำถามสำคัญครับ อะไรจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้ผู้นำคนนั้นสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง คำตอบคือความไว้เนื้อเชื่อใจครับ มันคือ capital ครับ มันคือทุนฮะ ทุนของความไว้เนื้อเชื่อใจ
The secret sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์ และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret?
สมการแห่งความไว้วางใจ คุณสมบัติที่สำคัญของผู้นำนะครับ วันนี้อยากชวนคุยเรื่องความเป็นผู้นำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะทราบมาว่าคุณผู้ฟัง The Secret Sauce ค่อนข้างที่จะชื่นชอบนะครับ แล้วก็คงจะเห็นตรงกับผมครับว่าความเป็นผู้นำนั้นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนองค์กรหรือว่าขับเคลื่อนสังคมนะครับ วันนี้พอดีได้ไปเจอสมการสมการหนึ่งครับ ของคุณชาวกรีน เขาใช้คำว่า The Trust Equation ก็คือสมการของความไว้เนื้อเชื่อใจ สมการของความไว้วางใจ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับว่าถ้าเราเปรียบเทียบผู้นำเป็นเหมือนกับธุรกิจ คำถามสำคัญครับ อะไรจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้ผู้นำคนนั้นสามารถที่จะสร้างการขับเคลื่อนหรือว่าสร้างการเปลี่ยนแปลง คือทำให้เขามีความเป็นผู้นำได้ คำตอบคือความไว้เนื้อเชื่อใจครับ มันคือ capital ครับ มันคือทุนฮะ ธุรกิจครับ capital ที่สำคัญคือเงินทุนถูกไหมครับ ถ้าเราไม่มีเงินทุน คุณไม่สามารถทำธุรกิจใดๆได้เลยนะครับ ในการเป็นผู้นำก็เช่นเดียวกันครับ มันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าทุนของความไว้เนื้อเชื่อใจ คำถามก็คือแล้วเราจะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจได้อย่างไร เราจะสะสมแต้มอันเนี้ย สะสมเกจพลังแห่งความไว้เนื้อเชื่อใจได้อย่างไร มีตัวอย่างมากมายครับว่าผู้นำในระดับองค์กรในระดับประเทศ ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งครับ เขามีความไว้เนื้อเชื่อใจสูงมากก็คือมี trust เหมือนกับผมให้คะแนนกับคนที่เป็นผู้นำเยอะๆเนี่ย โอ้โห เขาสามารถบริหารคะแนนนั้น แล้วก็เอาไปขับเคลื่อนองค์กรขับเคลื่อนธุรกิจได้มากมาย ในทางตรงกันข้ามครับ คุณฟังลองคิดดูครับว่ามีใครบ้างไหมครับที่เป็นผู้นำแล้วขาดความไว้เนื้อเชื่อใจ เขาอาจจะทำธุรกิจได้ดีนะครับ เขาอาจจะมีความเก่งกาจ เขาอาจจะทำวิสัยทัศน์ได้น่าสนใจมากเลย แต่ว่าเมื่อเขาไม่มีเกจพลังอันนี้ครับ ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจ ก็เหมือนกับเขาอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ไม่สามารถที่จะบริหารใดๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ผมชอบสมการของคุณชาวกรีนอันนี้ เพราะว่ามันขอขออนุญาตนะฮะ มันโคตรง่ายเลยฮะ มันง่ายจริงๆครับ มันง่ายแล้วก็ทำให้เราได้เห็นภาพว่าองค์ประกอบที่ทุกท่านควรจะสะสมคืออะไร และอะไรคือคุณสมบัติที่ทุกท่านควรจะลดลง เขาบอกว่าสมการของอความเชื่อใจเนี่ยนะฮะประกอบไปด้วย สาม องค์ประกอบที่จะช่วยเสริม แล้วก็มีองค์ประกอบที่ สี่ ก็คือเป็นตัวหารอยู่ มันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากความน่าเชื่อถือ credibility คูณกับความพึ่งพาได้หรือ reliability คูณครับกับอีกตัวหนึ่งครับคือ intimacy หรือว่าความใกล้ชิด เอา สาม ตัวนี้มาคูณกันนะครับ ความน่าเชื่อถือ ความพึ่งพาได้ แล้วก็เรื่องของความใกล้ชิด แล้วหารครับ ขีดเส้นเลยนะครับ เหมือนเราเรียนคณิตศาสตร์เลยครับ ขีดเส้นครับ หาร หารด้วยความสนใจในประโยชน์ส่วนตน หรือว่า self interest โมเดลนี้มันง่ายครับ นั่นหมายความว่ายังไงครับ ถ้าทุกท่านอยากสร้างความไว้วางใจ ความเชื่อใจ ทุกท่านต้องมีความน่าเชื่อถือยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ มีความพึ่งพาได้ครับ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ และความใกล้ชิดครับ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ส่วนไอ้ที่ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งไม่ดีครับ เพราะว่าหารออกมาแล้วมันจะน้อยลงน้อยลงความน่าไว้วางใจของคุณจะหายไปทันที ก็คือความสนใจในประโยชน์ส่วนตน ยิ่งคุณมีน้อย มีน้อยก็สามารถทำให้สมการนี้มันผลออกมามันจะเป็นจำนวนมาก ก็เหมือนกับร้อยหารด้วยหนึ่งเทียบกันกับร้อยหารด้วยสิบ ร้อยหารด้วยหนึ่งก็จะได้ผลลัพธ์ที่มากกว่าก็คือร้อยแต่ถ้าหารด้วยสิบก็จะเหลือเพียงแค่สิบเท่านั้นเอง คุณจะเพิ่มความน่าเชื่อถือความพึ่งพาได้ความใกล้ชิดมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าคุณลืมครับแล้วกลับมาสนใจแค่ประโยชน์ส่วนตน ไอ้ความไว้วางใจมันก็จะไม่เกิดขึ้นครับ นี่คือสมการที่เรียบง่ายนะครับ สามารถเซฟเป็นรูปเก็บไว้ได้เลยนะครับ ผมจะลงรายละเอียดให้ดูครับว่าองค์ประกอบทั้ง สี่ ข้อนั้นเขาหมายความว่าอย่างไรนะครับ ข้อที่ หนึ่ง คือเอาง่ายๆเลยมันคือความเชี่ยวชาญครับ หรือ expertise ของเรา ความน่าเชื่อถือที่เกี่ยวข้องกับความรู้และถ้อยคำที่เราเลือกใช้ เรามีความรู้เรื่องที่เราพูดหรือไม่ เราสามารถสนับสนุนคำพูดของเราด้วยความรู้และประสบการณ์ของเราจริงหรือเปล่า เรามี skill มากน้อยแค่ไหนในการบริหารงานนั้นๆ เราสามารถเพิ่มความน่าเชื่อถือของเราได้ credibility ได้ด้วยการเพิ่มพูนความเชี่ยวชาญครับ เปิดเผยทักษะแล้วก็ใช้เรื่องของคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์มา feedback เราให้เป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ผมคิดว่าข้อนี้ตรงไปตรงมา ใครมีหัวหน้าที่ไม่เก่งบ้างไหมครับ คือไม่เก่งในสิ่งที่เขาทำ ไม่เก่งในสายงานที่เราทำอยู่ ถามว่าเราจะเชื่อถือเขาไหมครับ เราคงจะมีความน่าเชื่อถือต่อตัวเขาลดลง ยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นวิศวกรก็ต้องมีความเชี่ยวชาญ ความเก่งกาจเกี่ยวกับวิศวกรรม เขาอาจจะไม่ได้เก่งที่สุด อาจจะมีลูกน้องที่เก่งกว่าในเรื่องของ hard skill แต่อย่างน้อยที่สุดครับ เขาต้องมีความน่าเชื่อถือ เขาเข้าใจ ทักษะตรงนั้นได้ดี มีผู้บริหารหลายท่านครับที่เติบโตมาจากสายงานของตัวเอง แล้วเขามีความเข้าใจในธุรกิจของเขาอย่างยิ่ง ผมขออนุญาตยกตัวอย่างสักสองท่านละกัน ท่านแรกผมนึกถึงคุณสมชัยของ เอ ไอ เอส นี่เป็นลูกหม้อมา สามสิบ ปีเลยนะครับ แล้วก็ทำงานอยู่ในสายงานของเขามาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นเขามีความเข้าใจในธุรกิจโทรคมนาคม ทั้งในแง่ของการตลาด ทั้งในแง่ของเซลล์ ทั้งในแง่ของตัวโครงข่าย ตัวสัญญาณ ตัวโมเดลธุรกิจ เขามีความเข้าใจ เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือของเขาก็เลยมีนะครับ หรือว่าคุณเปิ้ลขัตติยาครับของธนาคารกสิกรไทย ก็เป็นลูกหม้อของธนาคารกสิกรไทยมา สามสิบ ปี คุณเปิ้ลก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการเงิน ด้านการตลาด แล้วก็ในอุตสาหกรรมการธนาคาร การเงิน เขาก็เลยมีความเข้าใจมากขึ้น ผมว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะเพิ่มความน่าเชื่อถือได้ ถ้าคุณไม่มี ก็คือต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมครับ คุณต้องเรียนรู้ทักษะ hard skill ทำให้อย่างน้อยคุณซื้อใจลูกน้องได้ คุณซื้อใจทีมงานได้ คุณซื้อใจ stakeholder ได้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้น คุณเข้าใจมันจริงๆนะ มันมีหลายครั้งครับที่เวลาผู้บริหารขึ้นมาบริหารแล้วไม่ได้เข้าใจธุรกิจนั้นจริงๆ เขาเข้าใจในเชิงธุรกิจ เข้าใจในเชิงความเป็นผู้นำ เขาเข้าใจมากเลยในการบริหารจัดการ management ต่างๆ แต่เขาไม่ได้มีทักษะหรือพื้นฐานความน่าเชื่อถือในอุตสาหกรรมนั้นๆ อันนี้ก็จะทำให้เขาไม่สามารถที่จะบริหารได้ ถ้าเปรียบเทียบเป็นผู้นำระดับประเทศเป็นนักการเมือง ก็คือไม่ได้เข้าใจปัญหานั้นจริงๆ ในสิ่งที่คุณทำ หรือคุณอาจจะเล่นการเมืองไม่เป็น ไม่มีทักษะที่สามารถที่จะบริหารจัดการความเชี่ยวชาญของตัวเองได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างตัวผมเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมก็ต้องเพิ่มพูนทักษะด้าน storytelling ด้านข่าวสาร ถ้าผมรู้ข่าวสารน้อยกว่าทีมงานของผม ผมก็คงไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ ไม่สามารถที่จะฟันธง หรือนำการประชุมได้ แต่ผมอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่สุด อย่างน้อยผมเข้าใจมัน นี่คือข้อที่หนึ่ง credibility ยิ่งคุณเก่งในด้านใดของคุณมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็มีโอกาสได้ credibility เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเพิ่มพูนได้คือมันหาความรู้ครับ ต้องเปิดโลกให้กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในแถวหน้านะครับ นั่นคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ reliability คือความพึ่งพาได้ เขาบอกว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับเรื่องของการกระทำครับว่าเราเป็นคนพึ่งพาได้จริงหรือเปล่า เราทำเหมือนที่เราพูด เราทำตามสัญญา ตามระยะเวลาหรือคุณภาพที่เราสัญญาไว้ได้จริงหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ข้อแรกคุณมีเรื่องของ credibility และคุณเก่งแล้ว แต่ถ้าคุณไม่สามารถลงมือทำได้ ข้อที่สองนี้คือเรื่องของการลงมือทำซึ่งต้องสะสมนะครับ มันไม่ใช่ว่าคุณพูดอย่างเดียวแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ เพราะข้อนี้คุณต้องปฏิบัติให้เกิดขึ้นให้ได้ เขาบอกว่าเราสามารถเพิ่มความพึ่งพาได้ของเรา ผ่านการทำตามในสิ่งที่เราตกปากรับคำไปแล้วว่าเราจะทำ ซึ่งสามารถทำได้สองวิธีครับ หนึ่ง ทำสิ่งที่รับปากไว้เสมอ ไม่ว่าจะรับปากอะไรเราทำได้จริง เราสัญญาไว้แล้วเราจะเพิ่มเงินเดือนให้ เราสัญญาไว้แล้วว่าเราจะออกนโยบายนี้แล้วให้มันเกิดขึ้นจริง เราต้องทำให้ได้ สองครับเขาบอกคือ adjust our commitment คือการจัดแจงหน้าที่ของเราครับ เราสามารถจัดแจงหน้าที่ความรับผิดชอบของเราได้นะครับ เช่น เราสามารถ delegate งานของเราได้อย่างเป็นอย่างดี หรืออาจจะฝึกพูดในการปฏิเสธภาระบางอย่าง เพื่อสามารถที่จะโฟกัสได้ ข้อนี้สำคัญนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ย เวลาเราพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยคำพูดมันเป็นนายของเรา ถ้าเราทำไม่ได้จริงเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้พึ่งพาไม่ได้ อันนี้คือมุมที่หนึ่งนะในเรื่องแง่ของคำพูดของเรา เพราะฉะนั้นสัญญาอะไรไว้ ประกาศวิสัยทัศน์ไป ประกาศพันธกิจไป ประกาศกลยุทธ์ไป ถ้าเกิดเราทำได้ เราก็จะเกิดความไว้วางใจมากขึ้น ในมุมที่สองครับ มันคือมุมในแง่ของการบริหารจัดการนะครับ กระจายงานออกไปด้วย เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราบริหารจัดการในเรื่องของตัวเองได้ ว่าเฮ้ยเราทำได้จริงไม่จริง แต่หลายครั้งเนี่ยเหตุผลที่เราทำไม่ได้ เพราะเราพูดเยอะเกินไป เราสัญญาเยอะจนเกินไป หรือเราแบกรับภาระหน้าที่ด้วยตัวเองมากจนเกินไป จะทำอย่างไรที่เราสามารถ delegate งานออกให้คนอื่นทำบ้าง ไม่ฉะนั้นคุณก็จะไม่มีความไว้วางใจเกิดขึ้น หรือว่ามุมที่สามครับ ผมคิดว่าความพึ่งพาได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำตามสัญญานะครับ หรือว่าการสามารถที่จะโฟกัสในสิ่งที่ทำอย่างเดียว แต่คือเมื่อเกิดวิกฤตเกิดขึ้นครับ คุณสามารถเป็นที่พึ่งได้หรือเปล่า ผมเคยพูดกับผู้บริหารหลายท่านครับ เขาบอกว่าวิธีการวัดอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นหัวหน้าที่ดีหรือเปล่า เป็นผู้บริหารที่ดีหรือเปล่า ก็คือเวลาที่ลูกน้องมีปัญหา เวลาที่ทีมงานมีปัญหา เขานึกถึงเราหรือเปล่า เขารู้สึกว่าคนคนนี้พูดคุยกับเราได้จริงไหม เขาสามารถช่วยเหลือเราได้จริงไหม อำนวยความสะดวกนะฮะ หรือในแง่ของการพึ่งพิง พึ่งพาได้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณก็ต้องสะสม คุณก็ต้องสร้าง แสดงว่าคุณต้องเป็นคนเข้าใจปัญหา คุณต้องเป็นคนที่เข้าไปพูดคุยกับทีมงานของคุณมากขึ้น และทำให้เขารู้สึกว่าคนคนนี้เขาพึ่งพาได้ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น จะทำผิด จะทำถูก ถ้าทำผิดหัวหน้าคนนี้ยินดีที่จะรับผิดเอามาไว้สู่ตัวเขาเอง แต่ถ้าทำถูกเขาจะโยนนะครับเครดิตต่างๆมาให้เราเต็มๆเลย เขาจะมอบนะครับในสิ่งที่เราควรจะได้รางวัลต่างๆให้กับเราพึ่งพาได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ข้อที่สามครับ intimacy ข้อนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างใหม่นะสำหรับผมคือในอดีตเนี่ยเราจะมองว่าคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยมันไม่ควรจะรู้ข้อมูลส่วนตัว เราจำได้ไหมครับ หัวหน้าแต่ก่อนเนี่ยแทบจะอยู่บนหอคอยงาช้างด้วยซ้ำไม่จำเป็นต้องลงมาคุยกับลูกน้อง แล้วก็มีระยะห่างกันนิดนึง สนิทกันมากเกินไป เดี๋ยวใช้คำว่าเอ่ออาจจะไม่ดีเนาะเหมือนกับบอกว่าเฮ้ยพอเราสนิทกันเกินเนี่ยเดี๋ยวเขาอาจจะไม่เชื่อฟังเราอะไรแบบนั้น แต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนครับ มันค่อนข้างเอ่อไม่เหมือนเดิมแล้ว คือคนมองเรื่องความใกล้ชิดสนิทสนมสำหรับผมเนี่ยมันคือการที่เรา authentic อ่ะคือมีความเอ่อเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ fake มี transparency มีความโปร่งใสเนี่ยจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จะช่วยเพิ่ม ความไว้วางใจให้เกิดขึ้น เอ่อ เขาบอกว่าความใกล้ชิดในสมการความเชื่อใจเกี่ยวข้องครับกับความรู้สึกปลอดภัยในการให้ใครคนหนึ่งล่วงรู้ข้อมูลส่วนตัว โดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับความไม่มั่นใจและความเคลือบแคลงใจของเรา มันเปรียบเสมือนครับกับการแอบมองลอดผ้าม่านเพื่อสำรวจชีวิตมนุษย์ ซึ่งเขาบอกว่ามันค่อนข้างแปลกตรงนี้ครับ ยิ่งเรารู้สึกว่าเรารู้จักใครสักคน หรือรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้สึกว่าเขาน่าไว้วางใจมากขึ้นเท่านั้น มันเป็นเหตุผลครับว่าทำไมเราต้องทำ team building ทำไมเราต้อง ice breaking ทำไมเราต้องละลายพฤติกรรม เช่นเดียวกันครับกับความเป็นผู้นำ บางครั้งถ้าเกิดเราเข้าใจ หรือเราเปิดเผยตัวของเราเองให้ทุกคนได้เห็นบ้าง เวลาเราสั่งการเช่นอ่ะผมเป็นคนเวลาพูดอะไรอาจจะพูดตรงนิดนึงสมมุตินะ แต่ถ้าเกิดเขาสนิทกับเรา เขารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราพูดเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรหรอก เขาหวังแค่ตัวงานเป็นหลัก แล้วเขาไม่มีเรื่องอารมณ์ส่วนตัว ไม่มีเรื่อง personal มันก็จะอาจจะทำให้เขาให้อภัยเรามากขึ้นนะให้อภัยเรามากขึ้น หรือว่าเขารู้ว่าเราเป็นคนทำงานเร็วมาก อย่างคุณเศรษฐาทวีสินของแสนสิรินะเป็นคนทำงานเร็วมาก ทุกอย่างเนี่ยมีเวลาเท่าไหร่หารสองหารสอง ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าทีมงานเข้าใจคุณเศรษฐาว่าเขาทำไปเพื่ออะไร แล้วคุณเศรษฐามีบุคลิกนะครับในการเป็นคนอย่างนี้ อาจจะเป็นคนตัดสินใจเร็วพูดเร็ว แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรไม่ได้หวังร้ายอะไร ผมว่ามันก็จะทำให้ความไว้วางใจนั้นเกิดขึ้นด้วย งานวิจัยยังบอกนะครับว่ามันคือความสนิทสนมส่วนตัวในแบบที่สัมพันธ์กับความเต็มใจที่จะเปิดเผยความเปราะบางอ่อนแอ หรือ vulnerability อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ใครเคยอ่านหนังสือของคุณเบรนบาวบ้างครับ พูดถึงเรื่องนี้เลย Dare to Lead หรือว่าเรื่องของการเปิดเผยด้านที่เปราะบางออกมา คือปัจจุบันนี้ผู้นำเนี่ยถ้ามีการเปิดเผยความเปราะบางออกมาบ้าง ไม่น่าเชื่อครับ กลายเป็นเรื่องดีครับ ก่อนหน้านี้ความแข็งกร้าว ความแข็งแรงคือหัวใจสำคัญ แต่ในปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าความเปราะบางอ่อนแอเนี่ยมันกลายเป็นส่วนที่มีข้อดีเหมือนกัน ถ้าเราเปิดเผยในมิติที่มันไม่ได้เลวร้ายนะครับ เขาใช้คำนี้เขาใช้คำว่าการแสดงความอ่อนแอและเปิดเผยของตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเราก็เป็นมนุษย์ครับ เราไม่ใช่ซูเปอร์แมน เราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง อันนี้มีเคสของตัวผมเองเลยนะครับ พอดีมีโอกาสได้คุยกับทีมงานนะครับบางท่าน เขาบอกว่าหลายครั้งเนี่ยคนก็มองผมว่าเอ้ยเป็นคนที่โอ้ทำงานเยอะมากเลยทำงานเร็วนะครับแล้วก็บ้างานอะไรแบบนั้นเนาะ เเป็นคนที่จะเอางานก็จะเอาให้ได้อะไรอย่างนั้นฮะก็จะมีข้อเสียเหมือนกัน แต่ว่าพอมันมีครั้งหนึ่ง ผมก็เปิดเผยให้เห็นด้านที่เราอ่อนแอโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับว่าเฮ้ยเราก็เราก็ร้องไห้เป็นนะเราก็เจ็บปวดเป็นนะไอ้สิ่งที่เราดูเข้มแข็งเนี่ยจริงๆด้านหนึ่งเราก็รู้สึกอ่อนแอบ้างเหมือนกันเราก็รู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เราทำลงไปเหมือนกันก็ผมได้มีโอกาสคุยกับทีมงานคนนั้นทีมงานคนนั้นก็บอกผมนะครับว่าเออมันมันกลายเป็นว่าเขามองผมเนี่ยมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นโดยทันทีเขามองว่าเออคนคนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นหุ่นยนต์เนาะที่แบบโอ้โหเก่งไปซะทุกอย่างเลยเขาก็มีด้านที่เหมือนกับเรานี่นาอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่ผมคิดว่ามันก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ย ได้ มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้น แต่ว่าต้องบอกว่า intimacy เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องบริหารดีๆนะครับ มันเป็นมันเป็น art นะสำหรับผมนะ มันไม่ใช่แค่ science อย่างเดียว เพราะว่ามากเกินไปก็ไม่ดี เพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะเล่นเรามากเกินไปนะ <laughs> สนิทไปก็ไม่มีความเคารพกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเส้นอยู่ตรงไหนอันนี้ต้องแล้วแต่ท่านไปบริหารกันเองนะครับ ส่วนข้อที่ สี่ เป็นข้อที่ผมชอบมากครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างครับนะฮะ มันอยู่ข้างล่างแล้วเอ่อมันเป็นตัวหารที่ถ้าเกิดคุณมีมากเนี่ยมันไม่ดี มันต้องมีให้น้อยที่สุด เขาบอกว่ามันคือความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน เวลาพูดถึงตัวเราเองเนี่ยนะครับ มันจะเป็นไปในแนวทางเดียวกับผลประโยชน์ของคนอื่นมากน้อยแค่ไหน การเชื่อใจคนที่สนใจแต่ตัวเองมากๆ เกิดขึ้นได้ยากครับ เพราะพวกเขาสนใจในตัวเองมากกว่าคนที่พวกเขาทำงานด้วย หากผู้คนคิดว่าเป้าหมายของตัวเองมันสำคัญนะฮะกว่าเป้าหมายของคนอื่นแล้ว โอกาสที่พวกเราเนี่ยจะเชื่อใจก็จะลดน้อยถอยลง เพราะว่า เอ้ย ผมจะทำงานให้พี่ทำไมอ่ะ พี่เสาะหาผลประโยชน์ส่วนตนของตัวเอง พี่ไม่ได้คิดเพื่อคนอื่นเลยอ่ะ พี่คิดแต่ตัวเองอ่ะ เพราะฉะนั้นหากเราอยากเป็นที่น่าไว้วางใจมากขึ้นครับ เราต้องลดความสนใจในผลประโยชน์ส่วนตัวเองลง เพราะยิ่งเราสนใจในผลประโยชน์ของตัวเองมากเท่าไหร่ มันก็จะเกิดความไว้วางใจน้อยลงเท่านั้นเอง ผมคิดว่าในระยะหลังๆ เรื่องนี้ยิ่งเป็นเรื่องใหญ่มากขึ้น คือคำว่า impact ผู้บริหารหลายคนใช้ purpose ขององค์กร ใช้เรื่องของ vision ขององค์กรเป็นตัว drive แล้วเมื่อผลประโยชน์ที่เขาต้องการจะสร้างไม่ได้เป็นผลประโยชน์เพื่อตัวเขาเอง เขาอยากจะสร้างโลกให้ดีขึ้น เขาอยากทำให้โลกสะอาดขึ้น เขาอยากช่วยเหลือคนที่ยากลำบาก หรือเขาอยากให้คุณภาพชีวิตของพนักงานดีขึ้น เงินเดือนเพิ่มขึ้น โบนัสดีขึ้น ทำงานหนักแค่ไหนผมเชื่อว่าพนักงานก็ยินดีที่จะทำ และมีต้นทุนของความไว้เนื้อเชื่อใจเพิ่มมากขึ้น อันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับว่าจะทำอย่างไรครับ ที่จะทำให้ตัวคุณเองนั้นไม่คิดถึงตัวเอง เคยอ่านหนังสือ Good to Great ครับของคุณจิมคอลลินส์เขาก็พูดเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าเขาใช้คำว่า humility นะคือความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็มีความที่คนที่เป็นผู้นำเลเวลห้าเขาเรียกว่าระดับที่ ห้า คือสูงที่สุดเลย ตั้งแต่ manager ขึ้นมาตั้งแต่เป็น leader จนสุดท้ายเป็น leadership ที่ขั้นสูงสุดเนี่ยเป็น leadership ที่เวลาทำธุรกิจหรือทำงานไม่ได้คิดแต่ตัวเอง เราเห็นหลายคนครับมหาตมะคานธีอย่างเงี้ยครับ คุณมาร์ตินลูเทอร์คิงอย่างเงี้ยครับ คือคนที่เวลาทำอะไรแล้วคิดถึงคนอื่น จะยิ่งทำให้เขามีอำนาจเพิ่มมากขึ้น มีความไว้เนื้อเชื่อใจเพิ่มมากขึ้น และคนก็อยากจะตามเขามากขึ้น เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าในบริบทของการทำงานครับ คุณอาจจะไม่ต้องเป็นถึงขั้นมหาตมะคานธีนะฮะ เราสามารถเพิ่มสิ่งนี้ครับ เพิ่มการทำเพื่อคนอื่นและลดทำเพื่อตัวเอง ก็คือวัตถุประสงค์ครับ หรือ purpose ขององค์กรที่สอดคล้องกันทั้งองค์กร โดยที่ผลประโยชน์ของบุคคลนั้นเชื่อมโยงกับผลประโยชน์ของลูกค้า ในทางธุรกิจ purpose นี้มันต้องสอดคล้องกัน ไม่ได้มีแค่ profit ขององค์กรอย่างเดียวคือ shareholder capitalism แต่เป็น stakeholder capitalism ทำเพื่อ people และก็ทำเพื่อ planet people นี่เป็นได้ทั้งในแง่ people คือลูกค้า people คือสังคม หรือ people ในแง่ของพนักงานก็ยังดี ผมว่าการทำสิ่งนี้คนก็จะเชื่อถือมากขึ้นว่า เออ หัวหน้าคนนี้เนาะทีมงานคนนี้นะ ไม่ได้ มีความคิดที่จะรวยอยู่คนเดียวอะ่ะ มีอำนาจหน้าที่อยู่คนเดียว ผมจะสู้ทำงานหนักไปเพื่ออะไร เมื่อผมทำแล้วพี่ก็ได้อยู่คนเดียว อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าเราจะลดอีโก้ตัวเองลงอย่างไร ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่มันมันเป็นคลาสสิกอ่ะ มันเป็นความจริง เป็นข้อเท็จจริง เพียงแต่ในระยะหลังๆเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น มันมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ สี่ ข้อทั้งหมดนะครับที่ผมคิดว่าเป็นสมการที่น่าสนใจ อย่าลืมว่า สาม ข้อบนคูณกันยิ่งมากยิ่งดี แต่ถ้าข้อสุดท้ายคือ self orientation ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ผมพูดถึงโมเดลอันนั้นแล้ว ผมก็เลยอยากจะเชื่อมโยงไปสู่โมเดลอื่นๆ คือต้องบอกว่ามันมีโมเดลอื่นๆ เช่นเดียวกัน เพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อเดียวกันเนาะ มันมีหลายโมเดลมากเลยที่สอดคล้องกับตัว Trust Equation เช่น five dimensions of trust in sales นะครับ หรือว่าในแง่ของตัว เอ บี ซี ดี ก็จะเป็นอีกโมเดลหนึ่งนะครับ แต่ว่าโมเดลพวกนี้มันมีความน่าสนใจตรงนี้ครับทุกท่านว่ามันมีแนวคิดหรือว่ามันมีหลักการขั้นพื้นฐานไม่ต่างกัน เขาก็เลยทำเป็นตารางนะครับในการเปรียบเทียบนะฮะว่าโมเดลสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจที่ได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลกเนี่ยมีความเหมือนกัน แล้วพอทุกท่านเห็นว่ามันเหมือนกันเนี่ยทุกท่านก็จะเข้าใจคอนเซปต์คือไม่ต้องไปคิดถึงหลักการ ไม่ต้องไปคิดถึงทฤษฎีมาก เอาคอนเซปต์เป็นหลัก แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ในชีวิตจริง เขาบอกว่ามีด้วยกัน สี่ องค์ประกอบ หนึ่ง ความสามารถ สอง การกระทำหรือคำพูดที่ซื่อสัตย์ สาม ความเปิดเผย และ สี่ ความใส่ใจในผู้อื่น เห็นไหมครับ พอเห็น สี่ ข้อนี้คุณรู้สึกยังไงครับ เฮ้ย มันคล้ายๆกับสมการเมื่อกี้เลยอะคล้ายๆเลย ถ้าเป็นเรื่องความสามารถก็คือความน่าเชื่อถือ credibility ถ้าเป็นการกระทำก็คือความพึ่งพาได้ เป็นความเปิดเผยก็คือ intimacy ความใส่ใจในผู้อื่นก็คือลด self orientation ลง ลองไปดูอีกอันนึงครับ อย่างเช่น five dimension of trust in sales เหมือนกันเลยครับ เขาใช้เรื่องความสามารถคือเป็นความเชี่ยวชาญ เรื่องของการกระทำหรือคำพูดที่ซื่อสัตย์ครับ เขาใช้คำว่าความพึ่งพาได้นะครับ คือ dependability ก็คือ dependent นั่นแหละฮะ ตรงข้ามกับ independent นะนะ ที่เป็นเรื่องของความอิสระอะไรแบบนั้น dependent ก็คือเขา depend กับเราได้ เขาพึ่งพาได้นะครับ หรือว่าความเปิดเผยเขาใช้คำว่าความน่าคบหาอ่า likability แล้วก็ความใส่ใจในผู้อื่นเขาใช้เรื่อง customer orientation แล้วก็ selling orientation คือความใส่ใจในลูกค้า ความใส่ใจในยอดขายนะครับ แต่ถ้าเป็นสมการของ เอ บี ซี ดี นะครับ ก็จะคล้ายๆกัน ความสามารถก็คือความสามารถ การกระทำหรือคำพูดที่ซื่อสัตย์คือ believable แล้วก็ dependable เชื่อถือได้ แล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาได้ ความเปิดเผยและความใส่ใจในผู้อื่นเขาบอกว่ามันคือ connected หรือว่าความเชื่อมโยงและความสัมพันธ์เราก็จะเห็นนะครับว่าความเชื่อใจในองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยมันสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการสร้างคุณสมบัติต่างๆซึ่งถ้าเราดูแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในเชิงจิตวิทยามากกว่าแล้วก็เรื่องของความรู้สึกถึงภัยคุกคามทางสังคมที่น้อยกว่าให้ได้ในตรงนี้เขาสรุปอย่างนี้ครับว่าความไว้เนื้อเชื่อใจคือสิ่งที่เสริมสร้างความฉลาดทางอารมณ์และการเข้าใจอารมณ์ของเราและผู้อื่นซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มความไว้เนื้อเชื่อใจได้เช่นเดียวกันนะครับในช่วงท้ายนะครับผมอยากจะยกตัวอย่างสักเล็กน้อยนะครับสำหรับเคสในปัจจุบันขออนุญาตยกตัวอย่างคุณชัชชาติสิทธิพันธ์อ่าผมว่าเป็นตัวอย่างความเป็นผู้นำที่น่าสนใจนะเพราะว่าค่อนข้างใหม่นะเขาขึ้นมาเป็นผู้นำถอดด้ามเลยเนาะแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าสร้างคะแนนนิยมต่างๆตอนนี้เป็นชัชชาติ fever แต่มันยังไม่ได้บอกว่าเขาจะทำได้สำเร็จจริงหรือเปล่านะครับแต่มันน่าวิเคราะห์ต่อถ้าเราเอาสมการนี้มาวิเคราะห์ทุกท่านก็จะเห็นภาพว่าคุณชัชชาติเนี่ยมีการพยายามที่จะสะสมองค์ประกอบเหล่านี้อยู่อ่ะลองวิเคราะห์กันดู เรื่องของ credibility ความน่าเชื่อถืออ่ะผมว่าอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะว่าคุณชัชชาติเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจต่อปัญหานั้นจริงๆเรื่องน้ำท่วมเรื่องของเศรษฐกิจเส้นเลือดฝอยเรื่องของดนตรีในสวนนะเรื่องของอ่าสวนพื้นที่สีเขียวเรื่องของความยากจนคือเราจะเห็นว่าเวลาคุณชัชชาติลงพื้นที่เรื่องของฟุตบาทเรื่องของถนนหนทางเนี่ย น้ำท่วมเองก็ตามทีเนี่ยเขาจะเป็นคนพยายามที่จะสะสมองค์ความรู้เขาจะไม่ได้ตอบอะไรที่เป็น universal อะครับเวลาเราดูดีเบตคุณชัชชาติจำได้ไหมครับคำตอบของคุณชัชชาติเนี่ยจะค่อนข้างน่าเบื่อเอาพูดตรงๆคือจะเป็นคำตอบที่มันจะไม่ได้หวือหวานะครับแต่เป็นคำตอบที่ถ้าใครฟังดีๆแล้วจะรู้ว่าคุณชัชชาติพยายามสร้างนะครับองค์ความรู้หรือว่าสร้างความเข้าใจในปัญหานั้นจริงๆมันก็เลยไม่หวือหวาจะเป็นเชิงในทฤษฎีเชิงหลักการค่อนข้างเยอะผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณชัชชาติมีค่อนข้างมากนะต้องยอมรับกันตามตรงว่าเขามีความน่าเชื่อถือหรือความเชี่ยวชาญในเรื่องตรงนี้ค่อนข้างมากแล้วถ้าเราดูต่อก็คือทีมงานของเขานะครับรองผู้ว่ากทมหรือว่าที่ปรึกษาก็มีคนรุ่นใหม่นะยกตัวอย่างอย่างท่านหนึ่งที่ทุกคนพูดกันเยอะคุณสานนท์อย่างเงี้ยครับก็ทำงานด้านสังคมมานานนะอยู่กับชุมชนมานานแล้วก็มองเห็นภาพเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรแบบนี้มานานมันก็เป็นการสร้าง credibility ในมุมหนึ่งของเขาละกันอันที่สองครับเรื่องของ reliability ความพึ่งพาได้นะครับก็อันนี้ผมคิดว่าคุณชัชชาติยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเอง นะเพราะฉะนั้นความไว้เนื้อเชื่อใจของคุณชัชชาติตรงนี้คะแนนตรงนี้ยังได้ไม่เยอะเพราะว่ายังไม่ได้ทำในสิ่งที่พูดอ่ะทำที่เขาทำแน่ๆคือทำงานทำงานทำงานอันนี้เห็นชัดโอ้โหทำงานจนนักข่าวของผมเนี่ยแทบไม่มีเวลาพักผ่อนฮะตีสี่ตีห้าตื่นแล้วแล้วก็ทำงานถึงสามทุ่มไปหลายที่ แอล จี บี ที ก็ไปงานดนตรีในสวนก็ไป นะครับไปประชุมในเชิงวิชาการทำงานเยอะมากเลย แต่ผลงานยังไม่มีอ่ะถูกไหมฮะที่เป็นรูปธรรมจริงๆนะยังไม่เกิดอาจจะเพราะปัญหามันใหญ่ด้วยก็ต้องให้ความเป็นธรรมแต่อย่างน้อยที่สุดก็คืออันนี้เป็นสิ่งที่คุณชัชชาติคงต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปว่าเขาจะทำในสิ่งที่พูดได้หรือเปล่าเพราะว่ามีตั้งสองร้อยนโยบายอันนี้ก็สื่อมวลชนก็จะช่วยตรวจสอบด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาทำได้เนี่ยผมว่าตัวคูณก็จะยิ่งเยอะเลยตอนนี้ขาดแค่สิ่งนี้แหละคือผลงาน ส่วน intimacy คุณชัชชาติเด่นมากนะสำหรับผมคือความใกล้ชิดสนิทสนมวิธีการคุยกับประชาชนการทำเอ่อเรื่องของสัญลักษณ์เนี่ย mini heart เรื่องรูปหัวใจลงพื้นที่ไปหาคนมากมายมีการเต้นด้วยนะเห็นไหมฮะมีการเต้นอยู่ในสวนหรือเล่นกับคนกระโดดอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมว่าคนรู้สึกว่าเป็นผู้นำที่เข้าถึงง่ายใครๆก็อยากจะเดินเข้ามากอดอยากจะเดินเข้ามาพูดคุย แล้วก็เป็นคนที่ว่ากันตามตรงคือเป็นคนที่ค่อนข้างจะนอบน้อมเนาะต่อคนนะครับจริงใจเป็นคนเปิดเผยด้านข้างในเปิดเผยเรื่องของลูกเปิดเผยเรื่องด้านที่ตัวเองไม่เก่งเป็นคนกล้าที่จะขอโทษเรื่องของแท็กซี่เรื่องของขุดลอกคูคลองบอกขุดได้แค่สองคลองคุณชัชชาติก็ออกมาพูดอีกทีว่าเอ้ยต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาเราจะสังเกตว่าทุกเม็ดที่เขาพูดออกไปเวลาไลฟ์เนี่ยแล้วตรงไหนทำให้ใครไม่สบายใจเนี่ยเขาจะกลับมาเก็บรายละเอียดค่อนข้างมากเอ่อแล้วก็เป็นคนที่ขอโทษคนบ่อยเป็นคนที่ คุณศรีสุวรรณฟ้องมากกต.อะไรที่คนไม่ค่อยพอใจเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนอบน้อมเนาะอันนี้ว่ากันตามตรงคือเขาไม่ได้พูดว่าคนอื่นมาให้ร้ายเขายังไงเขาก็มองเป็นข้อดีได้ทั้งหมดแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอ่อเปิดเผยด้านของตัวเองค่อนข้างมากในด้านที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเออคุณชัชชาติก็เหมือนมนุษย์ของเราทั่วๆไปเนาะกินแกงนะข้าวแกงในสถานที่ราชการแบบปกติในโรงอาหารธรรมดาแบบนี้เป็นต้นผมว่าข้อนี้เป็นข้อที่คุณชัชชาติเด่นโดยเฉพาะคำคำหนึ่งคือคำว่า empathy นะครับคือเป็นคนพยายามนะ เข้าอกเข้าใจคนค่อนข้างมากเราจะเห็นเลยนะครับ detail เยอะอันนั้นอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณชัชชาติค่อนข้างเด่นข้อที่สี่ครับคือเรื่องของ self orientation ก็คุณชัชชาติก็เด่นเหมือนกันนะคือเป็นคนที่ เราเห็นเลยว่าเขาจะไม่ได้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเขาก็พูดเสมอว่าเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่มาจากไหนอย่าสำคัญตัวเองผิด แล้วก็เวลาพูดถึงการทำงานเขาก็จะไม่ได้เอาประโยชน์เข้าตัวเองที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือบอกว่าอย่าขึ้นป้ายเขานะห้ามขึ้นป้ายเขาต่างๆเวลาเขาไปสถานที่ตรงไหนหรือข้าราชการเขาก็พยายามจะบอกว่าข้าราชการเนี่ยต้องต้องหันหน้านะครับให้กับประชาชนแล้วก็หันหลังให้กับตัวเขาไม่ต้องมายุ่งกับตัวเขาเลยเขาไม่ได้อยากจะได้ผลประโยชน์ใดๆไม่ได้อยากได้กิตติยศชื่อเสียงใดๆเขาขอทำงานอย่างเดียวอันนี้คุณชัชชาติก็ค่อนข้างเด่นนะครับก็เราจะเห็นเลยว่าสี่ข้อนี้มันมีสามข้อที่เขาทำได้ค่อนข้างดีนะเอาว่ากันตามตรงไม่ได้ไบแอสใดๆแต่ว่าเราดูกันตามเนื้อผ้าเนี่ยสะสมตรงนี้มาดีก็ไม่แปลกที่จะเกิด fever เกิดขึ้นไม่แปลกที่จะเกิดคะแนนนิยมเกิดขึ้นแต่ข้อสองนี่แหละครับที่ผมคิดว่าเราคงต้องให้เวลากับคุณชัชชาติในการพิสูจน์ตัวเอง อันนี้ก็เป็น case study ที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็ตรงกับสมการตรงนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดครับของสมการของความไว้เนื้อเชื่อใจ ย้ำอีกครั้งครับ สาม ข้อนั้น คุณควรจะสะสมให้ได้มากที่สุด แล้วก็สร้างให้ได้มากที่สุดนะครับ ความน่าเชื่อถือคือความเชี่ยวชาญ ความพึ่งพาได้ และความใกล้ชิด ส่วนคุณสมบัติที่ยิ่งมีน้อยยิ่งดีครับ คือการสนใจแต่ตัวเอง แต่มองประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง สวัสดีครับ